ายแล้ว
นี่นะครับอาจจะมาเพิ่มบัญชี นี่นะครับเข้าระบบเลยด้วย
อืม Roblox เหรอ
นี่เดี๋ยวเราแกะกันก่อน แกะกันก่อนนี่นะครับ
อ๋อ เป็นไปอย่างนี้เหรอ
นี่นะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้
ไก่ตันเจ็ดเบ็ดนะครับ
อ๋อ ไก่เลยนะ
ไก่ตัน
ไก่ตัน
ไก่เจ็ดเบ็ดนะครับ
ไก่เจ็ดเบ็ด
ไม่มีคำว่าตันครับ นี่นะครับ เราใส่ไอดีเลยครับ
อืมขายดี
B
เป็นไง
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ห้าหกเห้าเจ็ดหกแล้วก็พิมพ์รหัสนะครับ B Z E Z แล้วก็ E อุ้ย กด
ได้เลยเหรอ
กดผิด
เอ้ากดผิด <laughs> เอาไหม
นี่ครับ E E แล้วก็ศูนย์ศูนย์ห้าเก้าหกลงชื่อแล้วนะครับ
อืม
จะได้ไหมครับ
เจ็ดเลยนะ เจ็ดเป็ด
เจ็ดเบ็ดนะครับ อุ้ย
เป็นไง
ใส่ผิดแน่เลย
ใส่พิษอีก อะไรกันครับเนี่ย
ใส่ผิดหรือมันไม่ได้นะครับเนี่ย Z E B ศูนย์ห้าเก้าหกเช็คชื่อใหม่ นี่นะครับใส่แล้วนะครับ
อืมอ้าวกดจึ๊ก เป็นไง
ได้ไหม ดูกัน นี่ได้แล้วนะครับ
ได้ไหม
ได้แล้วครับ
อันนี้คือได้แล้ว เป็นไง
นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ
อ๋อนี่เหรอ
นี่นะครับคือเล่นมาแล้วนะครับแมปฟิต
มันคือ อ๋อ มันคือตัวแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวเราดูกันว่าได้เจ็ดเบ็ดจริงไหมครับ
ไหนเจ็ดเลยนะ
เจ็ดเบ็ด
เจ็ดเบ็ด เบ็ดตกปลาเหรอ
ใช่
จริงไหมจริงไหม
จะได้ไหมครับ ดูกันนะครับ
อืม เย่ยังนี่
เน็ตกากนะครับ ตอนนี้เน็ตกากเฮ้ย เห็นเงาสีแดง
คืออะไร
เทนบอกว่าได้ของ
มันคืออะไร
ๆฟรีก็บ้าแล้ว
มันคืออะไร มันคืออะไร
จะได้ไหมครับดูกันนะ
นี่ใช่ไหมที่เท
ไหน
ครับ
นสั่งมา
รอแป๊บครับเน็ตกาก
ไหน ปึ๊บ แบตหมด
แบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมด
แบตหมดก่อนจ้า
แม่หมดก่อนจ้า
ไหน
นี่นะครับ
ไม่ได้เล่น
ดูไหน
เลเวลสามร้อยนะครับ ได้เจ็ดเบ็ดจริงหรือ
โอ้โห สาม
ไหน
เปล่า
ร้อย
ดูไหนเจ็ดเบ็ด
ดูนะครับเจ็ดเบ็ดจริงหรือเปล่าครับ
จ้าเขาหลอกนี่ เสียตังค์ฟรีๆ
ไหน
นี่นะครับ เราจะมาดู
ไหนดูเป็ดตรงไหน
ดูดูร้อยเก้าเก้าเบ็ดที่หนึ่งนะครับ เบ็ดที่สอง เบ็ดที่สาม เบ็ดที่สี่ เบ็ดที่ห้า เบ็ดที่หก เบ็ดที่เจ็ด เบ็ดที่แปด เบ็ดที่เก้าฮึเบ็ดที่สิบ เบ็ดที่สิบเอ็ดอุ้ยสั่ง
ได้จริงใช่ไหม
สั่งเจ็ดเบ็ดได้สิบเอ็ดเบ็ดนะครับโคตรดีเลยครับ
โอ้โหแถม โอเค
เยี่ยมมากเลยนะครับ ช่องนี้โคตรดีเลยนะครับ
สุดยอดเลย ไก่เจ็ดเบ็ด โอเค บ๊ายบายทุกคน
เยี่ยมมากเลยครับ บ๊ายบาย